สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง The arcana tarot นะคะ ช่องการดูดวงเพื่อการตื่นรู้และการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นของเพื่อนๆนะคะ ชาวราศีกุมภ์นะคะ เอ่อ เราแบ่งตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ มกราคมถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้นะคะ ก็เป็นดวงรายเดือนของเพื่อนๆนะคะ ชาวราศีกุมภ์ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ดังนั้นการอ่านเนี่ยมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ เพราะว่าเรื่องราวที่ไพ่เขาเล่ามาเนี่ยมันอาจจะไม่จำเป็นจะต้องตรงกับเพื่อนๆทุกคนที่เกิดชาวราศีกุมภ์นะคะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งใดที่ดีน้อมรับไปนะคะ สิ่งใดที่ฟังแล้วไม่สบายใจปล่อยผ่านอย่าเก็บไปคิดมากนะคะ ฟังขำๆหรือว่าเป็นเรื่องที่เตือนสติให้เรารับมือเอ่อเหตุการณ์ที่มันอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้อย่างมีสตินะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กด Subscribe นะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ ก็พร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ดวงรายเดือนชาวราศีกุมภ์กันเลยค่ะสำหรับชาวราศีกุมภ์ในเดือนนี้นะคะเอ่อสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณโดดเด่นมากๆก็คือการใช้ความคิดนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ของ The Devil นะคะ The Devil เนี่ยถ้าเป็นในเรื่องของความคิดก็คือคุณมีเรื่องที่จะต้องคิดต้องตัดสินใจบางอย่าง แต่คุณยังไม่สามารถที่จะก้าวผ่านสิ่งที่มารบกวนจิตใจของคุณได้นะคะ แล้วมันยิ่งประกบไปด้วยแฮงแมนด้วยเนี่ยก็อาจจะไม่รู้ว่าจะต้องแก้ไขหรือว่าต้องตัดสินใจยังไงดีนะคะ ลองสังเกตตัวเองดูว่าเดือนกันยายนนี้คุณมีเรื่องที่จะต้องแก้ปัญหาต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างหรือเปล่า ยกตัวอย่างเช่นนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายงานการโยกย้ายงานก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากอยู่ตรงนี้ แต่คุณก็ยังไม่กล้าที่จะออกไปนะคะ The Devil เนี่ยมันเป็นเรื่องของอารมณ์นะคะ อารมณ์รักโลภโกรธหลงเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันจะส่งผลต่อเรื่องความคิดของเราทำให้เราไม่สามารถตัดสินใจณตอนนั้นได้อย่างเด็ดขาด เพราะอย่างที่บอกเอ่อการตัดสินใจเนี่ยมันต้องใช้ในเรื่องของเหตุผลเข้ามาช่วย แต่ว่าเดือนนี้คุณจะมีในเรื่องของอารมณ์ต่างๆเข้ามาฟุ้งทำให้ตัวคุณเองอาจจะตัดสินใจได้อย่างยากลำบาก หรือว่ายังคิดไม่ตกนะคะ แต่ว่า ไม่ต้องกังวลไปนะคะ มันจะเป็นแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่เดี๋ยวมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณทำให้ตัวคุณรู้สึกว่าคุณจะต้องตัดสินใจละ เพราะว่าถ้าคุณไม่ทำอะไรสักอย่างเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าการตัดสินใจมันจะมีสามแบบอะค่ะ ก็คือหนึ่งคือคุณตัดสินใจอย่างเด็ดขาด แล้วก็สองคุณไม่ตัดสินใจนะคะ แล้วก็สามจริงๆมันก็สองแบบอะนะ ขอโทษนะคะ จะพูดให้งงทำไมนะคะ การตัดสินใจนะคะ มันก็จะมีสองแบบก็คือตัดสินใจเลือกไปทางใดทางหนึ่งนะคะ กับสองคุณไม่ยอมตัดสินใจเลย เพราะว่ากลัวว่าจะเลือกทางใดทางหนึ่งที่มันผิดพลาดนะคะ ซึ่งไอ้การไม่เลือกนี่แหละ สุดท้ายมันจะมีสถานการณ์บังคับว่าเราต้องเลือกเองนะคะ การไม่เลือกก็คือรูปแบบของการเลือกอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งมันอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรากลัวหรือกังวลกับผลลัพธ์ถ้าเราเลือกทางใดทางหนึ่งนะคะ ตัวคุณเองก็อาจจะรู้สึกแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ รวมไปถึงมันมีในเรื่องของความกังวล ความกลัวอะไรบางอย่างเข้ามานะคะอืมหมายมองว่าทางที่คุณจะเลือกไปเนี่ยคุณก็อาจจะยังไม่แน่ใจนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ก็อาจจะเป็นลักษณะว่า ตัวคุณนะคะอยากจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ลึกๆก็มีความ ความกลัวนะคะ บางครั้งเนี่ยเวลาเวลาเรามีแฟนแล้วเราตัดสินใจที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์ สิ่งหนึ่งที่ทุกคนเป็นเหมือนกันหมดนะคะ รวมถึงใหม่เองก็คือความกลัวที่จะเหงา นึกออกไหมคะ พอเรามีแฟนเนี่ยแล้ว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 วันหนึ่งที่คนคนนั้นเขาหายไปแล้วเราต้องใช้ชีวิตอยู่คนเดียวอ่ะ มันจะมีความกลัวในเรื่องแบบว่าเฮ้ยแล้วเราจะเหงาไหมอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้คือใหม่ยกตัวอย่างเฉยๆนะคะ อาจจะเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ รวมถึงมันอาจจะไม่ใช่เรื่องแค่เรื่องของความรักอย่างเดียวด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีความรู้สึกว่าตัวคุณเองอยากจะเดินออกมาจากอะไรบางอย่างนะคะ บางอย่างที่มันบอกคุณแล้วว่าตรงนี้มันไม่ใช่ที่ของคุณแล้วคุณอยากจะเดินออกมานะคะ เนี่ยมันมีเกณฑ์นะคะ หรือไม่งั้นก็อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทาง แต่หมายมองว่า พลังงานหลักของคุณในเดือนนี้จะเป็นเรื่องของการใช้ความคิดเยอะนะคะ การตัดสินใจนะคะ ไปสู่เส้นทางบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันใช่กว่า แต่ขณะเดียวกันก็ยังมีความกลัวว่าถ้ากลัวไปแล้วจะก้าวผิดนะคะ เช่นออกจากงานนะคะ ออกจากงานนี้เพราะรู้สึกว่างานที่ทำอยู่ตอนนี้มันไม่ใช่งานที่ใช่นะคะ มันเป็นงานที่คุณไม่เห็นความสำเร็จในตัวคุณนะคะ ไม่มีที่ให้คุณส่องสว่างในงานนี้ คุณก็เลยอยากที่จะเดินออกมาจากงานตรงนั้น แต่ว่าก็มีความกลัวว่าถ้าออกจากงานตรงนี้ไปอ่ะจะเหมือนกับว่าหนีเสือป่าจระเข้ไหม ที่ใหม่ที่เราจะไปเนี่ยมันจะดีไหมอะไรแบบนี้นะคะ มันก็เลยเหมือนเป็นความรู้สึกกลัวๆ ยังคิดไม่ตกว่าจะก้าวไปทางไหนดีอะไรแบบนี้นะคะ ก็ต้องให้ ลองใช้เวลาในการตกผลึกดูนะคะ ซึ่ง ที่ผ่านมาตัวคุณก็อยู่ในจุดที่เขาเรียกว่า บูตตัวเอง reset ตัวเองเหมือนกัน ก็คือเป็นจุดของสี่ดาบ สี่ดาบก็คือการนอนพัก การหยุดพักนะคะ เพื่อคิดทบทวนเหมือนกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันอาจจะยังไม่ไม่ไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ ว่าจะไปในทิศทางไหนนะคะ มันยังมีเรื่องที่คิดไม่ตกอยู่นะคะ ถ้าช่วงนี้ราศีกุมนะคะ มีปัญหาในเรื่องความรักความสัมพันธ์อะไรก็ตามเนี่ย เขาบอกว่าให้ค่อยๆใช้เวลานะคะ มันอาจจะดูทรมานนิดนึงในการที่จะใช้เวลาเพื่อให้เราได้ตัดสินใจด้วยเหตุผลจริงๆว่าเราต้องการอะไรเนี่ย แต่ว่าก็ขอให้ชาวราศีกุมนะคะ อดทนนะคะ เพราะว่า มันมีในเรื่องของการต้องใช้เวลาในการ ในการลุกขึ้นมากล้าตัดสินใจนะคะอืม ถ้าถามในเรื่องของตัวงานนะคะ ตัวงานเนี่ยใหม่มองว่า อืม งานหนักทีเดียวค่ะ งานหนักมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้งานหนักภาระเยอะนะคะ มี The Devil แล้วขึ้นสิบไม้เท้าอีกนะคะ กลับบ้านคือแทบไม่ไหวอะค่ะ แทบแบบ แทบแบบนอนเลยด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย พุ่งไปหาที่นอนเลยด้วยซ้ำนะคะ ดังนั้นเนี่ย เอ่อ หมายมองว่าสิ่งที่คุณจะต้องตัดสินใจอาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้นะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างส่งผลกระทบกับตัวคุณพอสมควร เนื่องจากหนึ่งตัวงานหนัก แล้วเป็นงานที่ต้องใช้ความคิดอยู่ตลอด ต้องคิดนู่นนี่นั่นตลอดนะคะ รวมไปถึงบางครั้งเนี่ย เพื่อนร่วมงานก็จะชอบโยนงานมาให้คุณนึกออกไหม ให้ช่วยให้คุณช่วยมอบให้แบบมอบหมายให้คุณทำนู่นทำนี่อะไรแบบเนี้ย แล้วตัวเขาก็ไปทำอีกโปรเจกต์หนึ่งกลายเป็นว่างานมันกองสุมอยู่ที่คุณนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่ปฏิเสธไม่ค่อยเป็นด้วยนะ The Hangman เนี่ยเป็นคนที่แบบว่า เอ่อแบ่งรับแบ่งสู้อะไรอย่างเงี้ย ต้องช่วยทำต้องอะไรอย่างนี้นะคะ เลยกลายเป็นว่าเป็นเดือนที่งานหนักมากๆนะคะ เป็นเดือนที่ที่คุณรู้สึกเหนื่อย มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นในความเครียดนะคะ ในความกังวลว่าเฮ้ยเราจะยังไงดีกับกับกับสิ่งที่อยู่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าไม่ต้องกังวลไปนะคะ ในอีกไม่นานใหม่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 ประมาณว่าอีกสักช่วงของปลายเดือนนะคะ มันจะมีการขยับขยายการเปลี่ยนแปลงนะคะ การเปลี่ยนแปลงไปในสู่จุดที่มันดีขึ้น แต่ว่าในช่วงต้นเดือนไปจนถึงกลางๆเดือนมันอาจจะมีความเข้มข้นของตัวเนื้องาน ความเครียดนะคะ ที่กดดันตัวคุณทำให้ตัวคุณรู้สึกว่าตรงนี้มันใช่ที่ของเราไหมนะคะ คุณอาจจะถามตัวเองเยอะมากว่ามันใช่ไหมนะคะ อันนี้มาอย่างใหม่ยกตัวอย่างในในเรื่องของมุมมองการทำงานนะคะ ว่าเฮ้ยงานเดือนนี้มันหนักจริงๆนะคะ แต่ให้ทำใจร่มๆนะคะ อย่างที่บอกมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ตัวคุณเองอาจจะตัดสินใจได้ว่าจะเปลี่ยนแปลงไปสู่อีกจุดหนึ่งจะโยกย้ายจากที่ทำงานเดิมไปที่ทำงานใหม่ก็ได้ ซึ่ง ไพ่นะคะเขาก็บอกคุณมาแล้วนะคะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงแน่ๆและเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่าเดิมด้วย เพราะว่ามันมีไพ่ของ The Star นะคะในอนาคตข้างหน้าเนี่ยว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ใช่สำหรับคุณนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ตัวคุณรู้สึกว่า ตรงนี้คือที่ของฉัน ตรงนี้ที่ฉันจะได้แสดงความสามารถได้เป็นตัวเองอย่างอย่างอย่างเต็มภาคภูมิอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าใครถามในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยเขาบอกว่าถ้าคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ตอนนี้มัน toxic นะคะเอ่อมันไม่ค่อยดีกับตัวคุณแล้วคุณเลือกตัดสินใจที่จะเดินออกมา มันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้คุณนะคะ มีความสุขนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ตัวคุณโสดแล้วคุณฮอตนะคะ ใครที่ตัดสินใจที่จะโสดในช่วงนี้นะคะ คุณจะมีเสน่ห์มากเป็นพิเศษนะ ไม่บอกเลย เพราะว่ามีไพ่ของ The Star นะคะ The Star ความสวย การมีชื่อเสียงนะคะ การได้รับการเป็นที่ยอมรับความสวยงามนะคะ อะไรแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าไม่ว่าคุณจะตัดสินใจยังไงนะคะ ขอให้เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ แล้วก็รออีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ตัวคุณนั้น ดีนะคะรู้สึกมั่นคงมากยิ่งขึ้นเพียงแต่ตอนนี้มันมีช่วงที่อะไรประเดประดังเข้ามาทำให้คุณต้องใช้ความคิดหรือว่าการตัดสินใจอะไรที่ค่อนข้างเยอะมากๆอะไรแบบนี้นะคะรวมไปถึงสิ่งที่ใหม่อยากจะเตือนก็คืออย่าไปค้ำประกันให้ใครนะคะ The Hangman เนี่ยถ้าไปค้ำประกันให้ใครหรือไปให้ใครหยิบยืมเงินเนี่ยมีโอกาสสูงที่คุณจะไม่ได้คืนนะไม่บอกเลยนะคะดังนั้นต้องระวังแล้วจะกลายเป็นว่าคุณจะต้องไปรับผิดชอบในสิ่งที่คุณไม่ได้ก่อหรือหนี้ที่คุณไม่ได้ทำไว้เนี่ยให้กับคนคนนั้นนะคะดังนั้นต้องระวังรวมไปถึงการไปรับผิดชอบงานให้ใครแล้วเราต้องแบกรับงานไว้คนเดียวเนี่ยเราต้องเรียนรู้ที่จะหัดปฏิเสธนะคะชาวราศีกุมนะก็จะทำให้ตัวคุณเนี่ยคลายความเครียดความกังวลได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะอืม แล้วก็ สิ่งที่ไพ่นะคะเขาอยากจะเตือนเนี่ยบางครั้งเนี่ย บางปัญหาเนี่ยเขาบอกว่า คุณ คุณไม่ตัดสินใจอย่างที่ไม่บอกนะคุณไม่ตัดสินใจเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาได้เหมือนกันการที่เราไม่ทำอะไรกับชีวิตเลยหรือไม่เลือกจะไปซ้ายหรือไปขวาเลยมันจะมีผลลัพธ์หรือว่ามีการกระทำบางอย่างที่มันจะต้องบังคับให้คุณตัดสินใจอยู่ดีไม่วันใดไม่วันหนึ่งนะคะสิ่งที่เราเลือกไม่ตัดสินใจเราอาจจะมีความกลัวหรืออาจจะหนีอะไรบางอย่างแต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าไม่ตัดสินใจอ่ะสถานการณ์มันจะบีบคุณเองโดยที่บางเลยโดยที่แบบเหมือนบางทีอ่ะคุณอาจจะไม่ได้เลือกด้วยซ้ำนะคะอ่ามายกตัวอย่างเช่นสมมุติว่า คุณได้งานสองงานแล้วคุณก็เลือกไม่ถูกว่าคุณจะไปซ้ายหรือไปขวาไปงานไหนดีคุณก็เลยไม่เลือกเลือกที่จะเงียบๆไปก่อนรอดูว่าที่ไหนเขาจะเสนออะไรยังไงมาให้แต่สุดท้ายพอคุณไม่เลือกสถานการณ์หรืองานบริษัทนั้นๆเขาเห็นว่าคุณไม่เลือกสักทีเขาอาจจะไม่ได้มอบงานให้คุณก็ได้เพราะเขาไม่รู้ว่าคุณจะเลือกบริษัทไหนก็เลยสุดท้ายเราอาจจะเสียไปทั้งสองงานนั้นหรือแม้กระทั่งเขาอาจจะเสนอเงินเดือนที่คุณไม่ได้ต้องการจริงๆแต่ณตอนนั้นคุณไม่มีทางเลือกแล้วเพราะคุณไม่เลือกแต่แรกนึกออกไหมคะดังนั้นเนี่ยเขาเลยบอกว่าเอ่อเราจะต้องทำตัวให้เป็นเหมือนกับคนที่มีความเด็ดขาดนะคะสิ่งที่ไพ่เขาแนะนำมาคือเราจะต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาดแล้วก็ยอมรับกับผลตรงนั้นนะคะคือเหมือนกับว่าเลือกไปแล้วเนี่ยอย่าซ้ำเติมตัวเองถ้าสิ่งที่เราเลือกเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวังเราก็แค่แก้ปัญหาและก็เรียนรู้ไปนะคะมันจะทำให้ราศีกุมเนี่ย เติบโตแล้วเก่งมากยิ่งขึ้นมีความมั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าตอนนี้เรายังอยู่ในจุดนิ่งๆเรายังไม่ยอมที่จะไปซ้ายไปขวาเพราะอย่างที่บอกว่ามันมีเรื่องของอารมณ์มีเรื่องของความกังวลอยู่นะคะดังนั้นเนี่ย สิ่งที่ไพ่แนะนำก็คือให้เวลากับตัวเองหน่อยนะคะหรือว่าอาจจะเขียนมาก็ได้ว่าถ้าคุณไม่เลือกผลลัพธ์แย่ๆที่มันจะเกิดขึ้นคืออะไรแล้วถ้าเลือกอะผลลัพธ์ที่แย่ที่สุดอะมันคืออะไรแล้วคุณจัดการแก้ปัญหากับมันได้ไหมนะคะถ้าคำตอบคือได้เนี่ยก็ไม่มีอะไรต้องกังวลนะคะเพราะว่าไพ่เขาก็บอกว่าทางแก้ปัญหาของคุณคือคุณสามารถจัดการแก้ปัญหาได้อยู่แล้วทุกการตัดสินใจของคุณนะคะราศีกุมเป็นราศีที่มีความเก่งมีความฉลาดในตัวอยู่แล้วนะคะดังนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะตัดสินใจเลือกไปทางไหนนะคะไปให้สุดทางแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้เติบโตและแก้ปัญหาไปกับมันนะคะก็จะทำให้คุณเติบโต เป็นคนที่แบบมั่นคงกว่าเดิมมากยิ่งขึ้น เพราะไพ่ใบบทสรุปเนี่ยดีมากๆนะคะ เป็นราชินีนะคะ ถือเหรียญนะคะ เป็นคนที่มีความมั่นคง มั่นคงไม่ใช่แค่เรื่องของการเงินอย่างเดียว แต่ว่ามั่นคงในเรื่องของสภาวะอารมณ์ด้วย พอสภาวะอารมณ์ข้างในเรามันแข็งแกร่งมั่นคงอะค่ะ มันสะท้อนออกไปถึงข้างนอกนะคะ เหมือนแบบ inside out อะคือข้างในเราดี ข้างนอกที่เป็นสภาวะแวดล้อมเราก็ดีเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะตัดสินใจยังไงเนี่ยเรียนรู้ไปกับมันนะคะ แล้วก็ค่อยๆแก้ปัญหาไปราศีกุมอย่างที่ไม่บอก เขาเป็นคนฉลาด เขาเป็นคนกล้าหาญ เขาเป็นคนเก่งอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะตัดสินใจยังไงเนี่ย คุณรับมือได้หมดอยู่แล้วนะคะ แล้วสิ่งเหล่านี้จักรวาลบอกว่าตัวคุณจะเติบโตกับมันนะคะ จะเป็นคนที่แบบเลอค่านะคะ มากไปด้วยประสบการณ์ เต็มไปด้วยความมั่นคงทางจิตใจทางอารมณ์ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะคุณจะได้รับในเรื่องของความมั่นคงที่มันจะกลับเข้ามาได้เองนะคะ อย่างแน่นอนนะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวใหม่มาดูในเรื่องของการเงินของคุณหน่อยนะคะ การเงินสอดคล้องกับการงานเลยนะคะ ก็คือหนักนะคะหนักเลยนะคะ อันนี้ถึงขนาดที่จะต้องหยุดพักเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยรายจ่ายอะไรที่ไม่จำเป็นนะคะ ตัดไปก่อนนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ราศีกุมยังการเงินตึงมืออยู่นะคะ ดังนั้นใครมาขอยืมอย่าให้ยืมนะ ไม่งั้นเราอาจจะมีโอกาสที่จะช็อตได้นะคะ เพราะว่ามันมีเกณฑ์ว่าอาจจะมีคนมาขอหยิบยืมเงิน หรือขอความช่วยเหลือจากคุณ แล้วถ้าคุณให้ไปเนี่ยมันจะทำให้ตัวคุณลำบากทันทีนะคะ เพราะว่า ราศีกุมเดือนเดิมทีเนี่ยการเงินของคุณอาจจะ อืมพออยู่นะคะ หมายถึงว่าพอใช้แต่ละเดือนแบบพอดีพอดีอยู่แล้วนะคะ ไม่ได้เดือดร้อน แต่ว่าถ้าเดือนนี้คุณให้ความช่วยเหลือทางการเงินกับใครเนี่ย บอกเลยว่าจะทำให้ สภาพ คล่องทางการเงินของคุณมันลดลงนะคะ ดังนั้นอันนี้คือสิ่งที่คุณจะต้องระวังนะคะ อย่าให้ใครหยิบยืมเงิน ถ้าตัวเราเองยังยังไม่โอเค หรือว่ายังไม่มีเหลือเก็บเหลือใช้อะไรแบบนี้นะคะ ดังนั้นเป็นสิ่งที่ต้องระวังนะคะ ในเรื่องของรายจ่ายให้ดีนะคะอ่าในเรื่องของสุขภาพเนี่ยก็คือให้ระวังในเรื่องของความเครียดนะคะ หรือว่า มึนหัวเวียนหัวนะคะ จากการใช้ความคิดนะ เพราะว่าราศีกุมเดือนนี้เป็นเดือนที่ใช้ความคิดนะคะ เยอะนะคะ ในการตัดสินใจในการจะเลือกอะไรใหม่ๆ ให้เข้ามาในชีวิต หรือว่าเลือกที่จะ move on หรือตัดอะไรทิ้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็น อาชีพความสัมพันธ์หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ย มันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องใช้ความคิดในการตัดสินใจเยอะ ดังนั้นให้ระวังในเรื่องของความเครียดนะคะ การวิตกกังวลให้ดีนะคะ อ่ะเรามาดูในเรื่องของความรักนะคะ ความรักในเดือนนี้นะคะ ใหม่มองว่าคนโสดเนี่ย ตัวคุณเองนะคะยังมีเรื่องที่ จะต้องเคลียร์จะต้องตัดสินใจอยู่อาจจะมีคนเข้ามานะคะทำให้คุณรู้สึกว่า รู้สึกไม่แน่ใจในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้นะคะคนโสดนะคะก็เลยเหมือนกับว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องตัดสินใจแล้วว่าคุณน่ะจะพัฒนาต่อในความสัมพันธ์นี้ไหมนะคะหรือว่าจะ move on เป็นคนโสดนะคะแบบโสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะว่ามันมีไพ่ของ Devil แล้วก็ Hangman นะคะมันอาจจะมีอารมณ์ว่าคุณน่ะชอบใครอยู่คนนึงมากๆจริงๆแต่ว่าคุณไม่รู้จะทำอย่างไรกับความสัมพันธ์นี้นะคะดังนั้นคำแนะนำเขาก็เลยเหมือนกับว่าให้คุณตัดสินใจให้เด็ดขาดเลยว่า ความสัมพันธ์นี้มันดีกับตัวคุณไหมคุณเห็นความสัมพันธ์นี้มันพัฒนาไปในทิศทางที่มันเป็นบวกไหมหรือว่ามันทำให้คุณต้องมานั่งเครียดนะคะกับความสัมพันธ์นี้นะคะถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกแบบนั้นเนี่ยคุณก็ต้องถามตัวเองให้ดีว่าคุณรับมือกับมันได้ไหมถ้ามันความสัมพันธ์มันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณหวังหรือทำให้คุณทุกข์ใจนะคะถ้าตัดสินใจได้เนี่ยจะทำให้ตัวคุณมีความสุขมากยิ่งขึ้นแล้วก็ move on ได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของคนมีคู่นะคะคนมีคู่เนี่ยดูเหมือนว่าอาจจะมีช่วงเวลาที่ตัวคุณเนี่ย คุณทั้งคู่น่ะ อยู่ในช่วงของการ ไม่สวีทกันนะคะเอ่อไม่สวีทกันไม่ได้ไม่ได้หมายไม่ได้หมายความว่าตัวคุณสองคนจะมีปัญหาถึงขั้นแบบแยกทางอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าใหม่รู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคนมีคู่ชาวราศีกุมเนี่ยเดือนนี้เป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่า คบกันมานานให้ความรู้สึกเหมือนคบกันมานานแล้วแล้วช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ทั้งคุณสองคนน่ะมีเรื่องที่อาจจะไม่เข้าใจกันนะคะหรือว่า ต่างคนต่างไปโฟกัสในเรื่องของการงานก็ได้นะคะมันเลยรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ อืมยังตึงๆกันอยู่อะไรแบบนี้นะคะอืมแล้วตัวคุณเองก็มีปัญหาที่ต้องจัดการไปมีปัญหาในเรื่องของความคิดอะไรหลายๆอย่างที่มันเข้ามาด้วยนะคะราศีกุมมีเรื่องคิดเยอะนะคะในเดือนนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าอาจจะไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักหรือว่าตัวเราเองอาจจะคิดมากจนเครียดแล้วก็เอาในในเรื่องของพลังงานความเครียดเนี่ย ส่งต่อทำให้คนรักของคุณรู้สึกได้ตรงนี้ว่าคุณมีภาวะความเครียดนะคะเลยกลายเป็นว่าตัวเขาเองเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าให้เวลากับคุณเนี่ยไปพักก่อนนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าคุยไปก็อาจจะไม่รู้เรื่องอะไรแบบนี้นะคะอันนี้อันนี้มันสามารถเกิดขึ้นได้นะคะเพราะว่ามีหลายๆคู่เนี่ยพอเครียดจากการทำงานแล้วเนี่ยไม่สามารถระบายความเครียดตรงนั้นออกมาได้นะคะมันก็เลยไปสะท้อนกับในเรื่องของการคุยกับคนรักไม่รู้เรื่องหรือว่ามีเหตุให้ต้องทะเลาะกันเพราะเราไม่สามารถ เคลียร์ความรู้สึกตรงนั้นจากการทำงานออกไปได้นะคะมันมันยังติดค้างอยู่อะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะดังนั้นเนี่ย ในเรื่องของคนมีคู่ราศีกุมเนี่ยให้ระวังในเรื่องของการใช้คำพูดนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะอาจจะเป็นสลับกันก็ได้นะคะอาจจะเป็นตัวตัวเขาที่ ที่เครียดแล้วมาลงที่คุณก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นที่ตัวคุณก็ได้เพราะว่ามันมีไพ่ของความการการเครียดอยู่นะคะแล้วการใช้คำพูดที่มันบางครั้งมันอาจจะรุนแรงจนเกินไปนะคะหรือตรงเกินไปก็ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันควรจะต้องเบรกแล้วแหละหมายถึงว่าอาจจะแบบ ไม่ได้เลิกกันแต่ว่าอาจจะแบบช่วงนี้อาจจะห่างคุยกันน้อยลงเพื่อให้อีกฝ่ายนึงปรับอารมณ์ให้มันเป็นปกติก่อนแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ อ่าทีนี้เรามาดูคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะตอบเลยนะคะยังไม่ชัดเจนอยู่นะคะมันยังมีฝ่ายหนึ่งที่ คิดมากในเรื่องของความสัมพันธ์นี้นะคะอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันพัฒนาแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่า ขอพักก่อนนะคะยังอยากอยู่ตรงนี้ยังอยู่จุดนี้อยู่เขาอาจจะมองว่าความสัมพันธ์นี้มันดูเป็นไปได้ยากในช่วงนี้นะคะก็เลยยังไม่ทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้นะคะอย่างที่บอกมันอาจจะสลับกันได้นะคะตัวคุณอาจจะรู้สึกว่าอยากพักกับความสัมพันธ์นี้ก่อนนะคะแล้วตัวเขาอยากพัฒนาก็เป็นไปได้นะคะมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ อยากพัฒนาความสัมพันธ์นี้มากๆนะคะอยากให้มันเดินไปต่อได้แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าณตอนนี้มันยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมเป็นเวลาที่ควรที่จะไปทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการก่อนยังไม่ใช่เวลาที่จะมาคุยหรือว่าพัฒนาในเรื่องความสัมพันธ์นี้นะคะดังนั้นเดือนนี้คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนยังคงไม่ชัดเจนต่อไปนะคะ อ่าก็โดยสรุปนะคะสิ่งที่โดดเด่นนะคะสำหรับดวงรายเดือนชาวราศีกุมในเดือนนี้เป็นเรื่องของการใช้ความคิดเยอะมากในการตัดสินใจเดินออกมาจากเรื่องบางเรื่องจากสถานการณ์บางอย่างนะคะ รวมไปถึงการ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 ตั้งคำถามนะคะกับตัวเองว่าอะไรคือสิ่งที่ใช่สำหรับตัวเองนะคะแล้วก็รวมไปถึงการเรียนรู้ที่จะตัดสินใจบางอย่างอย่างกล้าหาญนะคะเพื่อนำไปสู่ความมั่นคงนะคะซึ่งใหม่เชื่อว่าตัวคุณนะคะราศีกุมจะได้คำตอบกับชีวิตนะคะแล้วก็ตัดสินใจออกมาได้อย่างเด็ดขาดเพราะว่าไพ่บทสรุปมันดีมากนะคะก็คือราชินีเหรียญเนี่ยเขามีความมั่นคงทางระบบความคิดการจัดการรวมถึงการเงินทุกอย่างในชีวิตในมิติเนี่ยมันจะมีความนิ่งความมั่นคงมากขึ้นเพราะอย่างที่บอกเดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้คุณนะคะได้เจอในเส้นทางที่ใช่นะคะได้เจอในความสัมพันธ์ที่ใช่ได้เจอในการงานที่ใช่ความรักที่ใช่สุขภาพที่ดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมีในเรื่องของ The Star นะคะดังนั้นเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นที่ทำให้คุณต้องตัดสินใจและใช้เวลากับมันนะคะ อ่ะขอสามคำนะคะให้ชาวราศีกุมหน่อยคะในเดือนกันยายนนี้นะคะ สามคำนะคะให้ชาวราศีกุมค่ะ อ่าหมุนเวียนนะคะเขาบอกว่าการไม่ตัดสินใจเนี่ยหรือการไม่ทำอะไรบางอย่างหรือแก้ปัญหาบางอย่างเนี่ยมันก็ทำให้เราวนลูปอยู่กับเรื่องเดิมๆนะคะวนอยู่กับสถานการณ์เดิมๆเช่นตัวคุณอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้นแต่คุณไม่เลือกทำอะไรสักอย่างคุณอยู่นิ่งเฉยคุณปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปอย่างนั้นความสัมพันธ์มันก็จะเป็นเหมือนเดิมมันก็จะ toxic เหมือนเดิมนะคะเพราะว่าเราไม่ได้เข้าไปจัดการหรือตัดสินใจหรือทำอะไรบางอย่างกับมันอันนี้ไม่แค่ยกตัวอย่างนะคะอาจจะเป็นในเรื่องมิติของการงานหรืออะไรก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากเปลี่ยนแปลงให้มันอยู่ในจุดที่มันดีแต่คุณไม่ได้ทำอะไรใหม่ๆเพื่อให้ผลลัพธ์ใหม่มันเกิดขึ้นนะคะมันก็จะเป็นหมุนเวียนเหมือนเดิมนะคะ High Energy ทรงพลังนะคะ High Energy หรือทรงพลังอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องใช้กำลังใจใช้พลังของคุณในการตัดสินใจในการทำอะไรบางอย่างนะคะ ซึ่งมันจะส่งผลต่อชีวิตของคุณต่อจากนี้ไปอีกยาวนะคะ ดังนั้นเนี่ยค่อยๆตัดสินใจนะคะ เมื่อตัดสินใจแล้วลงมือทำนะคะ แล้วก็ลุยไปกับมันเกิดปัญหาอะไรก็ค่อยแก้ไประหว่างทางนะคะ ชีวิตมันคือการเรียนรู้ตลอดเส้นทางอยู่แล้ว แต่ว่ามันจะทำให้คุณเก่งมากขึ้นนะคะ หยุดนิ่ง อ่า เห็นไหม เป็น energy ของการหยุดนิ่ง การยังไม่ตัดสินใจนะคะ ดังนั้นไพ่ใบนี้เหมือนการเตือนให้คุณรู้ว่าการหยุดนิ่งมันก็คือเหมือนกับการที่แบบ เราก็เหมือน เราก็เหมือนเราเราแบบเขาเรียกอะไร deadlock คือหยุดนิ่งคือการแบบ ตาย ค่อยๆตาย ค่อยๆเฉาไปอะค่ะ การทำอะไรเดิมๆนะคะ การหยุดนิ่ง การไม่เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเนี่ย มันก็ค่อยๆให้เราเฉาหรือตายไปนะคะ ดังนั้นคุณต้องใช้พละกำลังทรงกับทรงพลังของคุณนะคะ ในการตัดสินใจแล้วก็เดินออกมาจากเรื่องบางเรื่องที่มันยาก แต่ว่ามันจะดีกับคุณในอนาคตนั่นเองนะคะ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาวราศีกุมภ์นะคะ ก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ก็ถ้าฟังแล้วไม่สบายใจนะคะ ปล่อยผ่านอย่าเก็บไปคิดมากนะคะ ฟังเพื่อความบันเทิงนะ สำหรับวันนี้ใหม่ลาไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ